จุดที่สำคัญจะอยู่ตั้งแต่จุดตรงนี้เป็นต้นไปครับ ทุกคนใครที่จะทำนะครับ รอดูเลย อย่างแรกนะครับ เหมือนเดิมทำแบบเมื่อกี้เด๊ะๆเลยนะครับ กดไปที่รูปคน หลังจากนั้นกดไปที่ด้านบนเพราะนี้เราใส่ password ไปแล้วเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใส่แล้วนะครับ เข้ามาหน้านี้ปุ๊บ กดมาที่ country ห้ามสลับหน้าจอไปดูอย่างอื่นแม้แต่นิดเดียวจำไว้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าสลับหน้าจอปุ๊บทำไม่ได้เลย ไม่เชื่อลองดู แล้วทุกคนก็จะเจอบอกว่าพี่ผมเปลี่ยนไปแล้วทำไมผมโหลดเกมไม่ได้ มันบอกว่าไม่ใช่ store นั้น ก็เพราะว่าเราสลับหน้าจอนะครับ นั่นเอง หลังจากนั้นนะครับ เราไปที่ change country เหมือนเดิม เลือกไปที่บราซิล บราซิลไปไหน เลือกมาที่บราซิลแล้ว ทุกคนก็จะเจอภาษาบราซิลแล้วเรา agree ไป agree ไป เข้ามาหน้านี้แล้วครับ เข้ามาที่การที่เราจะโยกบราซิลแล้วตรงนี้ ที่ทุกคนรอคอย ใช้อะไรเพิ่มเติมไหมครับ นอกจาก วี พี เอ็น อันนี้ยังไม่รู้ครับ แต่ว่าใช้ iOS ไม่ต้องใช้ วี พี เอ็น ครับตอนนี้ เราดูในเกมอีกที พอเข้ามาบราซิลแล้วครับ ให้เราทำแบบเมื่อกี้เลยคือหนึ่ง none ไปเลย คือเราไม่มีบัตรนึกออกไหมคือเราไม่มีบัตรนะครับ ใครมีบัตรวีซ่าการ์ดมาสเตอร์การ์ดอันนี้ก็แล้วแต่มาสเตอร์ชงมาสเตอร์เชฟแล้วแต่เลย พอมาตรงนี้แล้วคือการเปลี่ยนโซนบราซิลจำไว้นะพี่พูดย้ำอีกที ห้ามสลับไปดูนะครับ เดี๋ยวจดตามพี่เลยนะครับ คิดว่าน่าจะใช้ได้เหมือนกันหมดนะครับ เพราะมันเป็น fake ซี พี เอฟ คืออะไรพี่ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเกิดมาไม่รู้เพราะกูเกิดประเทศไทย ด้วยความฉลาดของพี่แล้ว พี่ก็เลยหาคำว่า ซี พี เอฟ คืออะไร แล้วพี่ก็เข้าเว็บไป นี่ เข้าเว็บมาปุ๊บ ซี พี เอฟ Random ตรงนี้ ในกรณีถ้าเพื่อนๆน้องๆคนไหน ใส่เลขตามพี่แล้วใส่ไม่ได้ ก็คือเข้าทำตามพี่แบบนี้เลย แต่ไม่ต้องยังไม่ต้องโยกนะ ก็คือไปทำแยกแล้วก็จดเลขมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากด generate เราจะได้เลข ซี พี เอฟ มาตรงนี้ อ่ะให้ทุกคนจดไว้ก่อน ให้ทุกคนจดไว้ก่อนครับ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ สอง สอง สี่ หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ สอง สอง สี่ หก เจ็ด เก้า รางวัลเลขท้าย สิบ ตัว งวดประจำวันที่ แปด เดือน สาม เลขที่ออก ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ สอง สอง สี่ หก เจ็ด เก้า นะครับ จดไว้ จดไว้นะครับ จดไว้ พอหลังจากจดแล้ว ช่างแม่งเลย พอหลังจากจดแล้วนะครับ ช่างมันเลย จดแล้วเอามาใส่ เดี๋ยวพี่จะใส่นะ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ สอง สอง สี่ หก เจ็ด เก้า อ่ะ มาแล้วนะครับ มาแล้วสำหรับ ซี พี เอฟ เรา บางคนที่ถามว่า ซี พี เอฟ คืออะไร หลังจากนั้นพี่ก็จะใส่ไปเลย อ่า พี่ใส่เป็นเซา มันไม่มีหรอกเซา มันคือเซาโปโล แต่จริงๆไม่ต้องใส่เซาก็ได้ หรือจะใส่ตามพี่ก็ได้นะ เซา อ่ะ ก็ได้ อันนี้เห็นป่ะพี่มีคอมพี่เลยบอกว่าพี่เลยไม่ต้อง พี่เลยไม่ต้องสลับหน้าจอครับ พี่เลยเปลี่ยนได้ ชิวๆ พี่ก็หาข้อมูลเลยครับ นะสำหรับเลขไปรษณีย์ของบราซิล อันนี้ก็ต้องจดนะ จดตามพี่หมดนะ จดตามพี่หมดนะ เดี๋ยวไปใส่ไม่ได้นะ เลขบราซิลคืออะไร ไปรษณีย์ของบราซิลนะครับ จะมีหลายตัวมากนะ แต่อันนี้คือให้เราทำตามพี่ไปก่อนนะครับ พี่จะใส่เป็นเลข หกเก้าเก้า หกเก้าเก้า สามสอง ขีด ศูนย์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  ไม่ ขีดศูนย์ศูนย์ อ่ะ ประมาณนี้ หกเก้าเก้า สามสอง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ใครมีคอมจดใส่คอม ใครมีกระดาษจดใส่กระดาษนะครับ ไม่ได้ให้หวยนะ อันนี้คือโยกนะครับ หลังจากนั้นก็ไปต่อที่โซน city เลย อ่ะ พี่ก็ใส่ South เหมือนเดิม มาที่ street นะครับ เอ้ย state ใช่ไหม อันนี้พี่ก็จะเลือกอะไรก็ได้ อันนี้เลือกอะไรก็ได้ อ่ะ พี่เลือกอันนี้นะ Amazonas หลังจากนั้นตัวเลขเราดูดีๆครับว่าเบอร์โทรเขามีกี่ตัว เบอร์โทรเขามีกี่ตัวครับ ให้ดูครับ ข้างหน้ามีสามตัว อ่ะ พี่ใส่เลย ศูนย์แปดแปด ข้างหลังมีกี่ตัว ข้างหลังมีเก้าตัว ใส่ไปเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ถูกปะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ นี่คือเก้าตัวนะ หลังจากนั้นพอใส่เสร็จแล้วทุกอย่างเลยนะ พอใส่เสร็จแล้วทุกอย่างเลยนะครับ กด next เลย บับ จบ อันนี้คือการเปลี่ยนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ากดปุ๊บแล้วไปเลยอ่ะ กดแล้วปุ๊บแล้วเด้งเลย เด้งเร็วกว่านี้คือไม่ได้ เนื้อไหมครับ ถ้าเด้งเลยคือไม่ได้ จำไว้นะครับ มันเกิดจากการที่เราสลับหน้าจอ หรือนู่นนี่นั่น หรือใส่ข้อมูลผิด เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ถูกนะครับ แล้วก็เอาจากที่พี่ที่พี่เขียนมาเมื่อกี้นะครับ เอาไปทำ แต่จำไว้ว่าห้ามสลับหน้าจออย่างเช่น อย่างเช่นนะ อ่ะ สมมุติว่า เอ้ย กูจะทำแล้ว กูกดแล้ว กูกดสลับ สลับแล้ว มันให้กรอกแล้ว เฮ้ย กูสลับหน้าจอก่อนปุ๊บ เฮ้ย เฮ้ย พี่เขาใส่แล้ววะ อ๋อ พี่เขาใส่อันนี้เหรอ โอเค ใส่นี้ต่อ ตุ๊ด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  เฮ้ย พี่เขาใส่แล้ววะ อันนี้ นี้ต่อ อ่ะ สลับมาปุ๊บปุ๊บ ถ้าทำแบบนี้ ถ้าทำแบบนี้ คือทำไม่ได้ จำไว้นะครับ ถ้าทำแบบนี้ คือเราจะสลับไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็คือมาบราซิลแล้ว พี่ก็สามารถกดโหลดได้ สมมติว่าพี่กดโหลด เอช บี โอ Stream ที วี เนี่ย อันนี้คือโหลดได้แล้ว เห็นปะ ถ้ามันโหลดไม่ได้ มันจะขึ้นว่าโทรศัพท์ของคุณไม่ได้อยู่ในภูมิภาคนี้ เพราะแสดงแล้วพอเรากดปุ๊บ เดี๋ยวมันก็จะเด้งกลับไปโซนไทยเหมือนเดิมนะครับ มันก็เรียกว่าการย้าย store เด้งนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ทำตามพี่รับรองว่าได้แน่นอนนะ อันนี้คือสอนแบบละเอียดมากเลยนะ อันนี้คือผมสอนแบบละเอียดมากเลยนะสำหรับคนที่ใช้ iOS นะครับ ก็ลองทำตามดูนะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกด follow ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์อุ๊ยเสียงไม่มี ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในบราซิลครับ